คลิปนี้ผมพามาดู เครื่องนูโวครับ แปลงใส่ฟีโน่ นะครับ อันนี้ รถผมใช้เองนะฟีโน่ผมเอง พอดีเครื่องเดิมมันหลวมครับ เครื่องเดิมมันหลวมก็เลยเอาเครื่องจากนูโวครับ จากแท่นตัวนี้ เอามาใส่ครับ แปลงใส่ จุดแปลงก็จะมี เปลี่ยนแท่นเครื่องครับ เปลี่ยนแท่นเครื่องตัวนี้ เอาแท่นนูโวออกแล้วก็ใส่ของ ฟีโน่กลับคืนครับ พวกท่ออะไรยึดตัวเดียวกันหมดนะครับ ส่วนตรงนี้ก็รองแหวนเอา ครับ ตัวเพลา ล้อนะครับ ผมก็รองแหวนเอา3ชั้น อันนี้เครื่องเก่ามันครับ เครื่องเก่าฟีโน่ถอดออก เครื่องมันหลวมครับ ส่วนตัวโช้คตรงนี้มันก็จะ เข้ามาหน่อยนะ ถ้าเป็นมีโอฟีโน่ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ อยู่ประมาณนี้ ห่างกันอยู่ประมาณสัก2นิ้วครับ รถก็สูงขึ้นนิดนึง ตรงนี้ใส่ด้วยกันได้หมดครับ ฝาครอบ ใส่ด้วยกันได้หมด ชุดกลางนี่ก็ ยึดกันได้หมดครับ แต่มีแต่น็อตตรงนี้ที่มันไม่มี ครับเพราะเครื่องนูโวมันจะไม่มีนะครับ แต่เครื่องมีโอฟีโนมันจะมีที่ยึดน็อตตรงนี้อีกนั่นนึง ผมก็ยึดได้แค่ฝั่งเดียวฝั่งนู้นครับ สรุปใส่กันได้ครับ ใช้ได้ สตาร์ทติดปกติชุดสายไฟต่อ เข้ากันได้หมดครับ ปลั๊กตัวเดียวกันหมดทุกอย่าง คือตรงรีเลย์ครับ ใช้ได้เหมือนเดิม เครื่องนูโวตัวนี้มันจะเป็นเครื่องฟิตหน่อยครับ นี่ไม่ค่อยมีน้ำมันนะ นิ่มๆเลยครับ ใส่ด้วยกันได้นะน้อง แปลงเครื่องนูโวใส่ ฟีโน่ครับ สรุปว่าใช้ได้